สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ มื้อนี้ มหาสมบัติเกษตรพารวยนะครับ ทำรายการเกี่ยวกับ การเกษตรและก็ รับจ้างฉีดยาจำหน่ายยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาฉีดยาที่เขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับแม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
<coughs> ครับ
แม่จันทร์กุเลื่อนนะจ้ามาสีดหญ้าพุ่มพวงกับหญ้าไข่เขียดมันหลายคัก หญ้านี่ เฮ็ดนาเขาอันหกหนึ่ง
หกหนึ่งเป็นอย่างไรแม่ให้ผลผลิตดีบ่
ก็ดีอยู่จ้า
ครับ ก็มีปัญหาเรื่องหญ้าเรื่อง
เลี้ยงหญ้าเลี้ยงหอย
<coughs> หอย
จ้า
หอยเชอรี่กินข้าวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับผม อ้าวเดี๋ยวผมจะลองเบิ่งในหน้าข้าวแม่เนาะ
จ้า
<coughs> ก็สิมีหญ้า
พุ่มพวงหญ้าไข่เขียด
พุ่มพวง นี่ครับวัชพืชนี่ครับ ต้นแดงๆนี่ครับเนี่ย ต้นแดงๆนะครับ หญ้าเกิดแล้วนะครับเนาะหญ้าไข่เขียด
จ้า แปดมือเขาห้องก็แปดมือหญ้าก็ขึ้นพร้อมกันแล้ว
อืม
ก็จังว่าอยากให้เพิ่นมากำจัดให้
ครับผม
จ้า
ครับถ้าโดนสักครู่นึงครับแม่
จ้า
ครับผม
ถ้าขี่รถมาก็ยากอยู่
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
ที่นั่นมันยังเลี้ยงก็ต้อง
วันนี้มาฉีดยาแปลง
ดินเลยที่สะพานโบสั้น
แม่จันนะครับ นาสิบสี่ไร่กว่านะครับ วันนี้มาฉีดโจมาซอนนะครับบวกกับ อาวอนการ์ดนะครับผม ก็กำลังผสมยาอยู่นะครับ โดยทีมงานมหาสมบัตินะครับเกษตรพารวยนะครับ กำลังทำการผสมยานะครับผม
บ่คิวก็เริ่มลง
วันนี้ก็มีลมนิดๆนะครับ โจมาซอนนะครับคุณสมบัติเป็นยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ หญ้าดอกขาวข้าวนกหญ้า กกหนวดปลาดุกหนวดแมวไข่เขียดนะครับ ก็สามารถ กำจัดได้นะครับ วันนี้ทำการฉีด สิบสี่ไร่นะครับโจมาซอนอาวอนการ์ดนะครับ อันนี้นะครับเป็นโจมาซอนนะครับข้างล่าง
หน้าปุ่นใจ ฉีดแล้วเด้
ก็มีเกษตรกรมาดูสองสามท่านนะครับ วันนี้นะครับมาดูการฉีด โดรน ทีมงานมหาสมบัตินะครับผม
อันคันว่าคันว่าเห็นนั่นเอาอยู่อัน
อันนี้กำลัง ทางนี้ก็จะมีการเตรียมเครื่องนะครับโดย ท่านอบตเบิร์ตนะครับวันนี้ ดูในแปลงหญ้านิดนึงนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับจะเป็นหญ้า ต้นสี ออกม่วงๆนะครับ อันนี้จะเป็นหญ้าข้าวนกหรือว่าหญ้าพุ่มพวงนะครับ ก็จะ เล็กๆในแปลงก็จะมีหนวดแมวนะครับหญ้าหนวดแมว ไข่เขียดนะครับ มีหญ้าหลายชนิดนะครับในแปลง วันนี้ก็ทำการฉีด โจมาซอนอาวอนการ์ดโพลีบิสนะครับ อันนี้เครื่องของเราก็กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ
ไปเลยนะครับ จะเริ่มตรงนี้เลยครับ
ครับ
ไม่ลึก
ครับตอนนี้นักบินเราก็พร้อมแล้วนะครับ ฉีดนาแม่จันนะครับเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็เริ่มปฏิบัติงานแล้วนะครับ กำลังเข้ารันเวย์นะครับพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ครับมหาสมบัติรับจ้างฉีดยาในนาข้าว ครับ ทั้งมียาบริการนะครับยาโจมาซอนคุมฆ่าหญ้าในนาข้าว โพลิบีทคุมหญ้าในนาข้าวนะครับ แล้วก็อาวันกาดนะครับบวกไปสามตัวนะครับ อาติดต่อซื้อสินค้าโจมาซอน หรือว่ายาคุมฆ่าหญ้านะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับ แปลงนาแปลงนี้ของแม่จันนะครับเขตจังหวัดร้อยเอ็ดก็จะมีหญ้า ข้าวนกเยอะนะครับหรือว่า หญ้าพุ่มพวงนะครับ จำนวนมากนะครับในแปลงนะครับ
มองมันมองมอง
ระดับความสูงของ ของอันนี้เท่าไหร่ครับนักบิน หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้า หนึ่งจุดหก การกระจายตัวของยาเนี่ยจะได้ผลดีนะครับ จะกระจาย ลงพื้นที่ ลงพื้นที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ตัวยาจะลงดินได้ดีนะครับจะจะกระจายตัวได้ดีนะครับ ทัศนวิสัยอากาศดีนะครับช่วงเช้าวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสี่ นะครับผม บินต่อรอบก็ประมาณสามไร่ต่อรอบนะครับ โดรนของเรานะครับ ติดต่อให้ไปฉีดยานะครับในนาข้าวในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับผม